ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน ถ้าไม่มีกันคงเท่ากับศูนย์
All New Yaris Cross สุดๆ ไปอีก
Tempo Heart That Skip a Beat
คุณเปมิกานี่ก็เป็นเอ่อ ซี อี โอ ของบริษัท Warner Entertainment ซึ่งเป็นคนที่เราแบบว่าเกรงกลัวมาก เพราะว่าเขาเป็นเจ้านายเราเขาเป็นแบบว่าเราเป็นพนักงานตัวเล็กๆแต่ว่าเขาเป็นแบบ ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีบทบาทพอสมควรในชีวิตเรา แล้วเราก็ได้เจอเขาตั้งแต่วันแรกๆที่เราเข้าไปทำงานแหละ แล้วเราก็ไปสร้างวีรกรรมอะไรที่ทำให้เขาอะจำเราได้
เทมจะเป็นคนที่ไปคุยกับเบมิกาเยอะที่สุด เวลามีปัญหาเนี่ยก็จะแบบว่าพุ่งไปที่คุณเบมิกาก่อนเลยอะไรเงี้ย คอยคุยตลอด คอยแก้ปัญหาของเพื่อน ถ้าคุณเห็นเรื่องคุณแบบว่า คุณจะขนลุกมากแน่ๆเพราะว่าคุณเบมิกาเขาจะแบบว่ามีความเย็นอะแบบเยือกเย็นแบบว่าเขาไม่ได้ด่าเราแบบไม่ได้ใช้อารมณ์อะไรด้วยคำพูดของเขาแบบแค่บางคำทำให้แบบว่าเราขนลุกซู่ได้อะไรเงี้ย
พอรู้ว่าคุณเปมิกาเป็นพี่น้ำฝนเนี่ยก็จริงๆแอบเกรงนิดนึงตอนแรกเพราะว่าก็เห็นพี่น้ำฝนผ่านจอทีวีมาตลอดอะไรเงี้ยก็เป็นแบบดารารุ่นใหญ่เลยอะไรเงี้ยแล้วเราต้องเข้าซีนกับพี่น้ำฝนบ่อยด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากลับกันคือ <laughs> ตอนที่ได้เจอพี่น้ำฝนจริงๆอ่ะพี่น้ำฝนอ่ะพอพี่น้ำฝนรู้ว่าผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอ่ะเราคุยกันลื่นเลยเราคุยกันเรื่องว่ายน้ำ ทุกครั้งที่ได้เจอเพราะว่าลูกพี่น้ำฝนเนี่ยเขาก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหมือนกัน
ตอนแรกเข้าซีนแรกๆผมยังแบบไม่กล้าเล่นเลย เพราะว่าเขาเป็นเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่มากแล้ว เราเห็นก็เขาในทีวีตลอดอะไรเงี้ยก็แบบว่านี่ต้องเล่นกับเขาเหรออะไรเงี้ยเราคือสิ่งที่ผมกลัวคือกลัวผมเล่นไม่ได้ แล้วก็ผู้กำกับสั่งแบบ cut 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 แล้วก็ทำให้เขาแบบรำคาญหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆไม่เลยครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าเขาส่งมาดี เหมือนเขาเข้าถึงตัวละครโดยแก่นแท้จริง ๆ
พี่มิกนะครับ ก็คือพี่เลโอนั่นเองก็จะเป็นผู้จัดการวงมาใช่ไหม เขาจะเป็นผู้จัดการที่ค่อนข้างขี้เกียจครับแบบขี้เกียจทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เอาตัวเองสบายเป็นหลักแบบถ้าสมมุติแบบในบริษัทเนี่ยหาที่หลบที่นอนได้เนี่ยเขาก็จะไปนอนครับสมมติแบบได้รับมอบหมายงานปุ๊บก็เอาไปให้พนักงานคนอื่นทำอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนถ้าเข้าซีนผมก็จะหลุดขำหลายรอบแล้ว เห็นหน้าพี่เลโอแล้วจะนึกถึงตอนที่ไปออก school tour ด้วยกันแล้วมันนึกถึง moment ที่พี่เขาชอบทำอะไรตลกๆอ่ะมันก็เกือบหลุดหลายรอบเหมือนกัน
สนเนาะ ต้นสนแต่ไม่สน เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าตอนแรกคุณตอนแรกที่เดียว
ก็จะมีหมิงกับเต้ก็คือจะเป็นเดรกกับพี่แซมมี่ที่จะเป็นแบบว่าคู่หูคู่กัดในออฟฟิศอะไรเงี้ยที่จะสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้กับแบบทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าจะเป็นคู่ที่ improvise เยอะมาก คือถ้าไม่ cut ก็เล่นได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งผมอ่ะจะเป็นคนที่แบบ improvise ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเวลาที่อยู่กับพี่แซมมี่กับเดรกอ่ะก็จะแบบตามน้ำไปได้อะไรเงี้ย
ทุกคนในกองจะพูดหมดเลยว่า lego เป็นลูกพี่แซมมี่ด้วยความที่แบบสีผมเหมือนกัน เวลาจัด blocking ในการแสดงเนี้ยก็จะได้อยู่ใกล้พี่แซมมี่บ่อยๆ แล้วมันจะมีฉากที่แบบว่าหลาย ๆ take ที่ ความจังหวะ synchronize มันมาจากไหนไม่รู้สมมติหันหน้าพร้อมกันเนี้ยฟุบ ตากล้องทักเลย อันนี้เหมือนแม่ลูกเหมือนกันเนาะ อันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเพราะว่าผมกับพี่แซมมี่มีความแบบตลกเหมือนกัน แล้วก็เสพสื่อสื่อเดียวกันอย่างนี้มากกว่า รู้สึกเคมีจะคลิกกับพี่แซมมี่กับพี่เดรก มากๆเลยฮะ
คดีเด็ด
ดี
พี่
แต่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 
แต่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 
จบโชว์เรื่องแรกมาถ่ายต่อ
ผมจะเห็นคู่นี้คือจะถ่าย TikTok ด้วยกันบ่อยมาก ก็คือเขาจะเต้นกัน แทบทุกครั้งจะมีคอนเทนต์มาให้ทำตลอด
โป้ก็จะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งคือชื่อใบเฟิร์นนะครับซึ่งรับบทโดยพี่ไซซีใบเฟิร์นเนี่ยก็ เป็นติ่งวงมา แล้วก็เขาก็เป็น เอ อี ใหญ่ในเอเจนซี่หนึ่งอะไรเงี้ย
คือจริงๆพี่ใบเฟิร์นนี่เขาก็แบบเป็น feel สนิทกับพี่โป้นะแล้วก็ติดตามวงมาสอะไรเงี้ยซึ่งผมบอกเลยว่าเขามี taste ที่ค่อนข้างดีมากนะครับพี่ใบเฟิร์นในการที่จะเอ่อเลือก main ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งผมจะไม่ spoil นะครับว่าเขา main ใครแต่ทุกคนต้องไปดูในเรื่องนะครับ
ก็พี่แก้มครับผมรับบทโดยพี่ฟ้ายงครับ ซึ่งก็จะเป็นลูกค้าใหญ่ของ Warner Entertainment เป็นคนที่ได้รับความเคารพตัวพี่แก้มเองก็จะไม่ค่อยมีเสียงหัวเราะเท่าไหร่ หมายถึงว่าจะเป็น side ของแบบความแบบซีเรียสเพราะว่าเป็นลูกค้าด้วย แล้วก็มี conflict ในในความสัมพันธ์กับ ในเรื่องด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ซึ่งก็สำคัญ
มันก็เป็น point point หนึ่งเลยนะที่แบบว่าทำให้แบบว่าจุดเปลี่ยนของเรื่องเหมือนกันใช่ครับ
แม้แต่บ้านวงที่เคยอยู่ด้วยกัน ก็ไม่มีใครกลับมาเลย
บ้านวงอ่ะ เหมือนยังมีคนกลับไปนะ ต้นส้มจี๊ดอ่ะ มันยังไม่ตาย
พี่เทม ตามพี่ละ
คือใน Tempo ครับก็จะมีหลาย location นะหลายสถานที่ต่างๆ แต่ว่าอันนึงเลยที่ ผมชอบมากๆ ก็คือบ้านวง บ้านวงมันจะเป็น feel แบบว่าเหมือนหอพักที่สมาชิกทุกคนพักอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เป็นแบบเหมือนแบบที่รวมตัวที่ประชุมหรือที่คุยงานของวงอะไรเลยครับ
ก็เหมือน location บ้านวงนะครับ มันก็เหมือนทำให้ LYKN ได้ไปอยู่ด้วยกันเหมือนตอนที่เราแบบเพิ่งเดบิวต์มาใหม่ๆ แล้วได้มีไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ด้วยกัน พอได้ไปถ่าย location บ้านวงมันก็ทำให้ผม remind ถึงณตอนนั้น ได้รู้สึกว่า ได้ทำกิจกรรมด้วยกันได้เหนื่อยด้วยกันสนุกด้วยกันอะไรเงี้ยจะเหนื่อยก็มีกันห้าคนอะไรเงี้ยจะสนุกก็มีกันห้าคนเหมือนกัน
ก็บรรยากาศในกองนี้ผมว่าสนุกมากเลยนะ คือตอนแรกอะผมเครียดว่าแบบเข้ากองถ่ายมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยทำงานในแบบ format แบบนี้ การแบบเข้ากองถ่ายอะไรเงี้ยครับ อย่างว่าก็กองถ่าย เอ็ม วี ซึ่งมันแบบมันก็มีแค่ผมห้าคนอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันมีคนอื่นด้วยเราก็รู้สึกว่าเวลาผมเล่นไม่ได้ ผมก็กลัวว่าแบบพี่เขาจะหงุดหงิดไหมเวลามันต้องถ่ายหลาย take ซ้ำๆๆอะไรเงี้ย คือภาพดีเนี่ยเป็นกองแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องแรกเนาะ แล้วก็ได้เจอพี่มุ้ยตอนแรกเราก็กลัวว่าแบบมันต้องดุมากแน่เลยเวลาแบบเราเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพี่มุ้ยนี่คือผมเรียกเขาว่าแม่เลยนะครับ เวลา เดินเข้าซีนมันก็แบบแม่แม่ผมเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
เฮฮา happy มีแต่ความสนุกมีแต่ความสุขมีแต่เสียงหัวเราะ
อันนี้เรื่องจริงทั้งผู้กำกับด้วยและตัวนักแสดงเองด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับแบบทุกอย่างคือตลกหมดเลยมันเลยสร้างบรรยากาศให้แบบไม่เครียดซีนที่มันแบบว่าต้อง
อืม อืม
take serious มากๆแบบว่าเช่นแบบว่าร้องไห้แล้วพอเล่นเสร็จอะ
อ๋อ
ทีมงานก็จะแบบตบมือ ทุกคนเลยนี่คือแบบเป็นภาพที่แบบผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่
มันน่ารักน่ารัก
มันน่ารักมากแบบว่าเขาชื่นชมเราเนี่ยเขาแบบเออเราเราทำได้มันเป็นกำลังใจให้แบบว่าให้เราเล่นต่อ
เออเป็นกำลังใจให้กันและกันใช่
ใช่ใช่
จากทีมภาพดีนะครับ คือเราได้ยินมาแล้วแหละว่า ถ้าเกิดได้เล่นซีรีส์กับทีมภาพดี คือเราวางใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพ เพราะมันแบบว่าเขาทำออกมาแบบดีแน่ๆ แล้วคือหลาย ๆ ผลงานที่มันเป็นแฟ้ม portfolio ของเขาก็คือประจักษ์ทั้งนั้น ส่วนตัวเรื่องแรกของ lego ก็ได้พี่มุ้ยมากำกับก็คือรู้สึกอุ่นใจ เป็น first impression ต่อวงการนี้ได้ดีมากสำหรับ lego คือเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ strong แล้วก็ empower ในหลาย ๆ อย่างในทุก ๆ อย่างที่ lego ได้ตามเขามา
Tempo heart that skip a beat.
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน ถ้าไม่มีกันคงเท่ากับศูนย์